ใครที่อยากพัฒนาทักษะการออกแบบกราฟิกนะคะ วันนี้เรามี 8 เคล็ดลับง่ายๆสำหรับมือใหม่มาฝากกัน 5 Minute Design Inspiration by DesignMeee เติมไอเดียความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจออกแบบกับ DesignMeee สวัสดีค่ะพบกับครูน้ำ DesignMeee นะคะ เรียนรู้งานออกแบบกันในแบบ Design for Non-Designer นะคะ และนี่ก็คือรายการ 5 Minute Design Inspiration by DesignMeee EP แรกนะ แล้วก็เป็นรายการใหม่ด้วยที่ครูน้ำตั้งใจจะทำขึ้นมานะสำหรับหลายๆคนที่ต้องการจะเติมไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าแรงบันดาลใจในงานออกแบบในแบบง่ายๆเนี่ยนะคะน้ำก็จะมีทั้งบทความนะรวมถึงการสรุปไอเดียนะคะมาแชร์กัน เริ่มต้นกันที่basic พื้นฐานก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เราสรุปมาเป็น 8 เคล็ดลับการออกแบบกราฟิกสำหรับมือใหม่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะจะมีพวกเครื่องมือที่เข้ามาช่วยในการออกแบบเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะ แต่เชื่อแน่ว่าหลายๆคนที่ไม่เคยทำงานทางด้านการออกแบบเลย หรือว่าไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีเรื่องให้แบบที่ต้องเรียนรู้นะคะเยอะแยะมากมายเลย เคล็ดลับข้อแรกเลยนะคะ นั่นคือโจรปล้นไอเดียนะ ซึ่งโจรในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปคัดลอกหรือว่าไปก๊อปปี้งานของใครเนี่ยมาใช้ หรือว่ามาลอกเลียนแบบโดยตรงนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะ ซึ่งเสี่ยงต่อการที่จะถูกฟ้องร้องเอาด้วยนะคะ แต่ว่าโจรปล้นไอเดียในที่นี้หมายถึงว่าการที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าเปิดสมองเปิดใจของเราเนี่ยในการที่จะเรียนรู้หรือว่าเสพสื่อต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็น packaging ที่เราชอบนะคะ หรือว่าบิลบอร์ดที่เราเห็นนะ หรือสื่อบนรถไฟฟ้าเวลาที่เรานั่งรถแบบไปทำงานเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเว็บไซต์ที่รวบรวมเกี่ยวกับไอเดียหรือว่า portfolio ของกราฟิกต่างๆ ไว้มากมาย แล้วก็หลากหลายแขนงมากๆเลยนะคะ ถ้าพูดถึงคำว่าโจรปล้นไอเดียเนี่ยคุณน้ำจะนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าขโมยให้ได้อย่างศิลปินนะหรือว่า Steal Like an Artist เนี่ยนะคะเขาพูดไว้ประโยคนึงว่าถ้าคุณเลียนแบบนะศิลปินคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะมันก็จะเป็นเหมือนการ Copy หรือว่าการขโมยผลงานนั่นเองนะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเลียนแบบนะศิลปินหลายๆคนนะมันจะเป็นเหมือนสิ่งที่เราจะเรียกว่าการค้นคว้าหรือการวิจัยนะคะโดยการที่เรียนรู้จากความคิดนะคะหรือว่ามุมมองจากศิลปินหลายๆคน แล้วก็สามารถที่จะนำความคิดนั้นเนี่ยนะคะมาสร้างนะเป็นงานของเราเองได้ แต่สิ่งสำคัญที่หนังสือเล่มนี้บอกเลยนะนั่นก็คือว่าเราไม่ควรที่จะขโมยมาแค่เปลือกภายนอกเนาะจากสิ่งที่เราเห็นผลงานนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าการขโมยไปซึ่งความคิดเบื้องหลังผลงานนั้นด้วย จริงๆแล้วมันก็เป็นการที่เราได้เรียนรู้ผลงานใดผลงานหนึ่ง โดยมองเข้าไปที่ความคิดของเขาด้วยนะคะ อันเนี้ยก็จะช่วยเติมทักษะไอเดียของเราให้มากขึ้นได้ ข้อที่ 2 นะคะเทคเรียกแขกการออกแบบสื่อในปัจจุบันเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะการออกแบบพวกสื่อ content นะคะ นอกจากการมี graphic design หรือรูปภาพที่ใช่แล้วนะคะ การ มีหัวข้อที่ใช่ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้คำรวมไปถึงการเลือกใช้โทนสีการจัดวางต่างๆ ในเรื่องของการ design ด้วย ในเรื่องของการเลือกใช้คำเนี่ยคุณน้ำมักจะใช้แบบหลัก3ปอง่ายๆนะ อันนี้หยิบจับนำไปใช้ได้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของประโยชน์ปัญหาโปรโมชั่นก็จะเป็นการจั่วหัวข้อให้น่าสนใจนะคะ อย่างประโยชน์ก็อย่างเช่น 8 เคล็ดลับการออกแบบกราฟิกสำหรับมือใหม่อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการให้ประโยชน์ คนที่เขาดูในงาน design ของเราเนี่ยให้เขาสามารถเข้าใจนะคะ ในบริบทที่เราจะสื่อสารได้ภายในเวลาสั้นๆนะคะ ไม่กี่วินาทีข้อที่ 3 นะคะ พื้นที่ว่างสร้างความสบาย ความสบายในที่นี้หมายถึงว่าความสบายตา ความสบายใจนะคะ ในการที่คนเนี่ยจะมาดูงานออกแบบ หรือว่าดูสื่อ content ต่างๆของเราที่เราออกแบบ อันนี้คุณน้ำว่าเป็นปัญหาหลักของคนที่เริ่มต้นทำงานออกแบบใหม่ๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าอันนั้นก็สำคัญ อันนี้ก็ใช่ เราก็จะใส่ต่างๆเข้าไปมากมายนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญในการออกแบบจริงๆนะคะ การตัดองค์ประกอบบางอย่างที่ไม่จำเป็นนะ นี่คุณน้ำพูดบ่อยๆเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะ มันเหมือนกับการที่เรามีบ้านสวยๆอ่ะ แต่ว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์อยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะ มันก็สร้างความอึดอัด แล้วบ้านนะมันก็อาจจะไม่สวยเลยก็ได้ถูกไหมคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่บ้านของเราเนี่ยมันมี space พื้นที่ว่างเนี่ย ก็เปรียบเทียบเสมือนกับงานออกแบบของเราเนี่ยแหละ ก็ควรจะให้มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรหรือว่ารูปภาพต่างๆ มาถึงข้อที่4นะ สีสื่อความหมาย คนที่เริ่มต้นในงานออกแบบใหม่ๆนะ มักจะมีเขาเรียกว่าตกม้าตายในเรื่องของสีนั่นแหละนะคะคุณน้ำว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มี skill หรือว่ามีทักษะในเรื่องของการใช้สีมาก ก็ควรจะเริ่มต้นจากการใช้โทนสีที่ไม่ต้องเยอะนะ โดยเฉพาะการสร้างแบรนด์เนี่ยนะคะ 1-3 สีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะในส่วนของการนำมาใช้กราฟิกต่างๆในการออกแบบอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากว่าเราจะสื่อความหมายบางอย่างที่มันเฉพาะนะ หรือมันต้องการใช้โทนสีมากขึ้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ เราอาจจะเริ่มต้นจากการใช้สีที่ไม่ต้องเยอะก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าการลองเล่นกับสี monotone ดูด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสีโทนเดียวที่เล่นกับความอ่อนความเข้ม หรือการรู้จักการเลือกใช้สีหลักสีรองนะคะ หรือว่าสีไฮไลท์ ในเทคนิคการใช้สีในแบบ 60 30 10 นะคะ แบบนี้ด้วยก็ได้มาถึงข้อที่ 5 นะคะ เรียบง่ายและชัดเจนนะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็น basic พื้นฐานสำคัญในการออกแบบนะ การออกแบบก็คือการสื่อสารนะคะ อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่เรานำมาใช้นะ ถ้ามันมืดก็ควรปรับให้มันสว่าง ให้มันเกิดความเขาเรียกว่าพอดีก่อนนะคะ ทำทุกอย่างให้มันพอดีก่อน ยังไม่ต้องพูดถึงความสวยเวอร์อลังการเลยนะคะ แค่พูดถึงเขาเรียกว่าความสวยงามในแบบพอดีก่อนมาถึงข้อที่ 6 นะคะ เล่นกับความสมมาตรนะคะ หรือว่าความสมดุลอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการออกแบบเนี่ย มันก็มีความเป็นศิลปะอยู่ในนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ความรู้สึกของเรานะ สัมผัสได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราออกแบบงานใดงานหนึ่งออกมาแล้วเนี่ย ลองมองภาพรวมของงานอีกทีนึง ว่ามันมีส่วนไหนที่มันเขาเรียกว่ามีน้ำหนักที่มากเกินไป หนักซ้ายไปหรือเปล่า หรือว่าหนักขวาไปหรือเปล่า ที่มีองค์ประกอบมากกว่า ฝั่งนี้มีองค์ประกอบน้อยกว่าหรือเปล่านะ ที่ทำให้งานของเราเนี่ยมันดูไม่ได้ smooth สายตามากอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ สามารถที่จะปรับได้โดยอาจจะเริ่มต้นจากการปรับขนาดหรือว่าโทนสีนะคะต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้งานของเราเนี่ยเกิดสมดุลได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน มาถึงข้อที่ 7 นะคะ การจัดตำแหน่งให้ปังนะ การจัดตำแหน่งเนี่ยหรือว่าการจัด composition เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาของใครอีกหลายคนเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณน้ำเนี่ยเคยแชร์พื้นฐานไว้นะคะ ในเรื่องของกฎ 3 ส่วนหรือว่าจุดตัด 9 ช่องนะคะ สามารถไปย้อนดูคลิปนั้นได้นะคุณน้ำว่าคลิปนั้นน่าจะเป็นเบสิกพื้นฐานสำคัญเลยแหละ ในการจัดองค์ประกอบข้อที่ 8 หาพระเอกของเรื่องให้เจอ พระเอกไม่ได้มีแค่ในหนังในละครเพียงอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของงานออกแบบเขาเรียกว่าต้องหาตัวเอกของเรื่องให้เจอเช่นเดียวกันนะ เราจำเป็นที่ต้องดูว่าเราใช้รูปภาพหรือตัวหนังสือหรือสิ่งใดในการที่จะฮุกนะคะ หรือว่าหยุดสายตา หรือหยุดมือของคนได้นะคะ ในการที่จะทำงานออกแบบ แล้วก็ใช้เทคนิคในการที่จะปรับสัดส่วนนะคะของสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรือให้มีระยะที่ห่างจากสิ่งอื่นๆมากขึ้น คือให้เขามีความโดดเด่นมากขึ้น สิ่งสำคัญก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้คนสามารถเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อสารได้ภายใน 2-3 วินาทีนะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาที่คนใช้ในการเสพสื่อหรือว่าคอนเทนต์ในปัจจุบันนะคะ และนี่ก็คือ 8 เคล็ดลับนะคะที่สามารถนำไปใช้นะในการออกแบบกราฟิกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่ต้องการจะพัฒนาทักษะมากขึ้นคุณน้ำก็หวังว่าหลายๆคนน่าจะพอได้แนวทางนะคะ ใครชอบ content ในแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ 5 Minutes Design Inspiration by DesignMeee